บางครั้งน้ำตาก็ช่วยรักษาความเจ็บปวดที่ฝังใจเราไว้ เราอาจจะคิดว่าน้ำตามันเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วมันคือการปลดปล่อยอารมณ์ที่ซ่อนไว้ในใจ น้ำตาช่วยเชื่อมโยงเราเข้ากับความรู้สึกที่ถูกเก็บกด มันเหมือนกับการเปิดประตูให้ความรู้สึกได้เดินออกมา หายใจให้เต็มปอด เมื่อเราเผชิญกับความผิดหวังหรือการสูญเสีย น้ำตามันจะไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งต้องเก็บมันไว้มากเท่าไหร่ ความเจ็บปวดก็ยิ่งเพิ่มพูน แต่เมื่อเรายอมให้ตัวเองร้องไห้ มันไม่เพียงแต่ช่วยให้รู้สึกเบาลง แต่มันยังสร้างโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ลองนึกถึงความทรงจำที่ทำให้เราหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน นั่นแหละคือเครื่องเตือนใจว่าความรู้สึกมีค่ามากกว่าที่เรารู้ จะมีวันที่เราต้องเดินต่อไป และการปล่อยน้ำตาออกมา ก็อาจเป็นการปลดปล่อยใจเราให้พร้อมรับสิ่งใหม่ ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าหนักใจเกินไป แค่หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้มันออกมาผ่านน้ำตา อาจจะมีบ้างที่ไม่รู้สึกดีในขณะนั้น แต่เชื่อเถอะว่ามันคือการรักษาที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ คุณเคยลองปล่อยน้ำตาเมื่อรู้สึกเจ็บปวดไหม แล้วมันช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่า มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์นะ